สวัสดีครับ ผม watford นะจาก Channel watford Raptor นะวันนี้อยู่กับ Ford Raptor นะครับ กระบะ1.7 ล้านนะฮะสีเทา แต่งหล่อนะครับนี่จัดส่ง ทรงอเมริกันฮะ ล้อล้น 3 นิ้วนะครับ ทรงฮิต สีเทาสีเทาหล่อๆเลยนะครับ นี่ ราคารถ1.7 ล้าน ไม่รวมชุดแต่งนะครับ วันนี้ใส่กันชน ของออปชั่น ชั้น X นะครับตัวนี้ ทรงแบบบาจา ดีไซน์นะครับ ปลายมันจะแหลมนิดนึงนะครับ แล้วก็ ตรงกันแข้งเนี่ยก็เปลี่ยนนะครับ ใช้ของออปชั่นนะครับออปชั่น X นะฮะ ติด winch ได้นะครับตรงนี้ ตัวช่องนี้ไฟนี้ซื้อเพิ่มนะครับ เดินสวิตช์ แล้วก็ใส่ไฟเพิ่มนะครับ ประมาณ3 เบ็ดนิ้วนะครับ ช่องด้านหลังป้ายทะเบียนเนี่ย จะเป็นช่องที่ติด winch นะครับ รูนี้ก็จะใส่ เกือกม้าได้นะครับ อันนี้หูลาก ของ Raptor นะครับ อยู่ที่เดิมสีดำ โช้คอัพ Fox นะครับ ตัวนี้ทำไมแพงนะครับทำไมแพงเพราะว่า ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างไม่เหมือน Ranger เลยนะครับ คนละ segment ตัวนี้เทียบกับรถอะไรไม่ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าหรือว่า อีซูอะไรตัวท็อปเนี่ย มันคนละเวอร์ชันนะครับ ตัวนี้ ช่วงล่าง ถูกปรับปรุงและออกแบบมาใหม่นะครับ เป็นโช้คอัพ Fox Racing สำหรับการแข่งขันออฟโรดนะครับ โดยที่ค่าสปริงเนี่ย เป็นสปริงที่มีค่า K สองค่านะครับ ก็คือถ้าเป็น ย่านความเร็วต่ำเนี่ยสปริงค่า K น้อยนะครับ ซึ่งเป็นผลด้านบนกับล่างเนี่ยจะทำงานนะครับ เพื่อความนุ่มนวลของรถนะครับ แต่ถ้าเป็น ความเร็วสูงสปริงขดตรงกลางเนี่ยจะทำงานครับ เป็นค่า K สูงฮะ จะมีสองค่าทำให้ รถคันนี้มันสามารถปรับความนุ่มและหนึบนะครับ ได้ทุกๆสภาพถนนนะครับ ตัวนี้ไฟหน้า custom นะ วางครีบมัดแต่งนะครับ งานเปิดโคมนะครับ custom แล้วก็เก็บงานเนียนสังเกต ของเราจะมองไม่เห็นสายไฟด้านในนะครับ ตรงนี้ จะมีสายไฟ เราเก็บสายไฟซ่อนนะครับ ทำให้มันเหมือนแบบออกมาจากโรงงาน แล้วก็ มีไฟตาสีน้ำเงินนะครับ Devil Eye นะครับ ตัวนี้ใช้กระจังเดิมของ Ford Raptor เลยนะครับ นี่กระจังทรงปลายแหลมจะเป็นคล้ายๆบาจาดีไซน์นะฮะ ก็หล่อดีนะแปลกดี หล่อไปอีกแบบนะ ลุยๆหน่อยแล้วก็ล้อล้นนะครับ ล้อล้น3นิ้วนะครับ แม็ก20นะครับตอนนี้ สุดๆละแม็ก20ทำไม แม็ก20จะแพงกว่าพวก16นะครับเพราะว่า ลายมันจะสวย แม็กเทพนะชุดเทพนะ ก้านจะยาวครับเนี่ย ถ้า16ก้านจะสั้นมันไม่ค่อยสวยนะอันนี้ แม็ก20แล้วก็เป็นล้อกว้างนะครับ กว้าง10ออฟเซ็ต-18นะ ยาง35 <coughs> ยางไซส์35นิ้วสำหรับแรปเตอร์หล่อลงตัวนะครับ ถ้าอยาก ให้มันดุกว่านี้ก็ใส่ยาง37นะ มันก็จะดูบิ๊กเบิ้มหน่อย ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเดิม ความนิ่มเหมือนเดิมเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนสปริงนะครับ ใส่ก้อนยกเข้าไปนะแล้ว ก็ปีกนกเนี่ยองศา ยังดูดีนะครับ อย่าเกินนี้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะ ทำให้การ control รถผิดเพี้ยนนะครับ อันนี้ปาดซุ้มล้อนะครับปาดซุ้มล้อเพื่อหลบวงเลี้ยวนะครับ เวลานั่งกันเต็มรถนะฮะ4 คน 5 คนนะ น้ำหนักจะถูกกดลงช่องว่างระหว่างซุ้มล้อจะแคบ เวลาเราไปยูเทิร์นนะครับมันจะเกิดปัญหา ซุ้มล้อติดนะฮะ รถกระบะ1.7 ล้านนะฮะล้อเลี้ยวติดอะไรประมาณนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ แล้วก็ยาง ฟูเอล ของอเมริกาเหมือนกันครับ เราทิ้งระยะให้ประมาณนิ้วนะครับ ประมาณนิ้วอันนี้ทดสอบมาแล้วไม่มี ลูกค้าร้องเรียนมานะครับ ว่ามันเลี้ยวติดนะฮะ นี่ครับ ซุ้มล้อ <coughs> กันโคลนยังคงสภาพเดิมนะครับคือรถกระบะ1.7 ล้านเราก็พยายาม คงสภาพเดิมของรถไว้นะฮะไม่ได้ปาดโบนะฮะ ไม่ได้ปาดโบเหมือนหลายๆสำนักนะครับ งานเราก็เน้น คุณภาพ ความสวยงามนะครับใช้งานได้จริงนะครับ วันนี้ใส่ล้อ XD นะครับ ก็เป็น ล้อที่ ล้อเดียวกับ โรงงานเดียวกับฟูเอลแหละครับ ก็ลายก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็น ยี่ห้อ KMC นะครับซีรีส์ XD ตัวนี้รหัสจำไม่ได้แต่ชื่อลายสแนร์นะครับเป็น สีดำสีดำล้วนนะฮะ นี่สังเกตปีกนกนะครับ ยังคง องศาเดิมนะ สปริงนะครับ สปริง setup ใหม่ สำหรับรถคันนี้เลยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับความ น้ำหนัก ความสูงนะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย จะถูกคำนวณออกมาแล้วแล้วก็ เป็นสปริงค่า K นี้นะครับ เนี่ย อันนี้ ลูกค้า สั่งก้อนยกลูกค้าทางเพื่อนนะครับสั่งก้อนยกไป แล้วมาใส่เองนะครับ ร้านไม่มีความชำนาญก็ เพลาหลุดนะเพลาด้านในเพลาโฟนะตรงนั้นนะ ใส่ไม่เป็นเพลาหลุด มันก็ ใส่ยากนิดนึงนะครับถ้าไม่ชำนาญเนี่ยเพลาอาจจะหลุดได้อันนี้ต้องระวังนะครับ เนี่ยโช้คฟ็อกเลสซิ่งนะครับยาง Fuel 35 12.5 R 20นะครับยางอันนี้ จะมีร่อง รีดลมยางเนี่ยตัวนี้มันจะทำให้ยางเงียบ ยางตัวนี้ขับถนนแห้งนะครับรับประกัน105 106ขับได้สบายนะครับ ด้านใน option อะไรบ้างก็ มีคันเร่งไฟฟ้านะครับ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ซ่อนไว้ตรงนู้นสีแดงๆตรงกลาง ปรับ คันเร่งใหม่นะครับให้มัน ไวขึ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนพวงมาลัย Kevlar นะครับ งาน custom ตัวนี้ไม่ใช่งาน Lazada นะครับ ไม่ใช่งานแปะนะมันเป็นงานแบบปั้นขึ้นรูปนะครับ ส่วนที่เป็น ตรงนี้ มันต้องเป็นวัสดุแข็ง ถึงจะหุ้มผ้าคาร์บอนได้นะครับแล้วก็เคลือบเรซิน เสร็จแล้วก็ปัดเงานะครับปัดเงา เนี่ยตรงนี้ก็จะต้อง ไอเหลี่ยมมันต้องคมนะ มันจะเข้ารูปพอดีนะครับ มีคำว่า Raptor นะครับ ภายในก็ทำได้แต่ว่าใช้เวลาประมาณ15 วันนะครับถอด ถ้าออกรถกับเราก็จัดให้หมดนะฮะไม่ต้องทำอะไรลูกค้าไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็สะดวกสบายสำหรับ คนที่ไม่มีเวลานะครับเราก็ดำเนินการให้ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ยาง35นะครับรอ ท่อเสีย อันนี้เปลี่ยนท่อเสีย ด้านล่างนะครับ เป็นท่อวนนะครับให้ดู ท่อสูตรเรา เนี่ยเป็นท่อวน มัน ข้อหนึ่งคือเสียงเปลี่ยน ทุ้มๆ แล้วก็รีดแรงบิดนะครับรีดแรงมาได้ประมาณ10นะครับ มันออกตัวไวขึ้นนะครับ ขับดีนะ ผสมกับคันเร่งไฟฟ้า ก็ขับเฟี้ยวแล้วนะ ปลายคาร์บอน Akrapovic นะ ท่อสเตนเลสนะครับเนี่ย กันชนท้ายใช้ option นะครับ option นะ option ตัว ไฟเตอร์นะครับด้านหลังก็จะมีชุดลากนะครับ มี tow bar นะครับสามารถใส่หูลากมั่งอะไรบ้าง ใส่ปากนกแก้วได้นะครับไฟท้ายนะครับไฟท้าย สี smoke ครับ โป่งมันจะมารับตรงนี้ รับกับตัวรถนะฮะ กระบะล้านเจ็ดช่วงล่างหลังเป็นยังไงก็ เป็นแบบ Everest นะฮะ เป็น SUV แหละ ไม่มีแหนบนะเนี่ย เห็นแขนไขว้ๆไหมครับเรียกว่าวัดลิงครับ มี6จุด มีวัดมีด้านหน้าที่เป็นแขนยื่นไปข้างหน้า ถ้าลงนอนลงไปนับเนี่ยจะมีอยู่6อัน เรียกว่าวัดลิงช่วยอะไรก็คือ เวลารถเรา เวลาพื้นเนี่ยมันไม่เท่ากันซ้ายขวา เวลารถเนี่ยมันลงวิ่งลงไปเนี่ย มันจะดึงกระบะให้อยู่ในระนาบ ขนานกับพื้นโลกนะครับ อันนี้คือวัดลิงก์นะครับ ทีนี้ข้างหลังนะมันสูงด้วยอะไรสูงด้วยสปริงนะครับเขาเรียก coil over shock นะครับเนี่ยเป็นโช้คอัพแบบ coil over shock มี sub tank ข้างหลังเนี่ย เป็น internal bypass นะฮะมีน้ำมันไหลเวียนอยู่ในกระบอก เป็นบายพาสอยู่ด้านในกระบอกเลยนะครับ อันนี้สร้างพิเศษนะครับสำหรับ Raptor นะครับ ทำให้มันแพงนะครับแล้วก็ล้อหลังเนี่ยดิสเบรกนะ เป็นดิสเบรกนะครับ บรรทุกได้ประมาณ900กว่าโล มันก็เป็นแบบ ถ้าเทียบ กับตัวมันก็เป็นซูเปอร์คาร์แหละ ซูเปอร์คาร์ของกระบะนะครับ เนี่ยทรงด้านข้าง ส่งข้างเป็นอย่างนี้ครับ เติมดีเซลได้นะครับคันนี้เติมดีเซล B20 ก็ได้แต่ว่าถ้าอยากได้ High Performance ก็เป็น B7 หรือว่าพวก Super เอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกอะไรพรีเมียมนะนี่ เครื่อง 2.0 bi-turbo นะครับ513 แรงม้า เอ้ยไม่ใช่213 แรงม้า500 นิวตันเมตรนะครับคือแรงบิดนะฮะ นี่ล้อล้นเลยบันไดมาเลย3 นิ้วหล่อๆนะฮะ ตัวนี้ก็แต่งได้นะจะมีไฟอยู่ข้างในนะ ชุดแต่งเยอะ ของเราก็แต่งครบหมดเลย นี่ฮะเดี๋ยวสักพักรถสไลด์มาละ คันนี้ไปจันทบุรีนะครับ เจ้าของสวนทุเรียนนะครับ จัดส่งกัน สไลด์นะลูกค้า ออกค่าใช้จ่ายเนาะ เพราะว่าเป็นสไลด์เดี่ยวนะครับมัน ราคาสูง เนื่องจากว่าต้องมีประกันเนาะประกันถาด ประกันสินค้าคือว่าเวลารถมันหล่นอะไรมาอย่างเงี้ย มันไม่คุ้มนะครับถ้าสายใต้มีแบบสไลด์ถูกก็มีแต่ว่า ตัวนั้นก็ ไม่มีประกันเนาะ เดี๋ยวให้ดูไฟ ตรงกันชนนะครับ ดูเบาะก่อนเบาะเป็นทรงใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นหนังอาคันทาร่านะครับ เนี่ยอาคันทาร่าจะยึดเกาะตัวเราเนี่ยไม่ให้หลุดจากเบาะเวลาเราขับเร็วหรือว่าออฟโรดเนี่ย ตัวเราจะไม่ลอยออกจากเบาะนะฮะ การตกแต่งข้างในหัวเกียร์ก็ใช้เป็นสีเทานะ ช่องแอร์นะสีเทา เทาลัมโบนะฮะตัวนี้มี paddle shift นะครับ บวกลบได้ที่เกียร์เลยนะครับเวลาขับอยู่เกียร์ D หรือเกียร์ drive เนี่ยเราสามารถ อันนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นกดลบ ขวาเป็นบวกนะฮะ เหมือนเกียร์ธรรมดา change เกียร์ได้นะครับ ตัวนี้เป็นก้านแมกนีเซียมนะครับ มีเฉพาะ Raptor นะตัวนี้ Paddle Shift นะครับ ไว้เบรกฉุกเฉินได้ Engine brake เวลา มันเบรกไม่ทันเนี่ยเรากด Paddle Shift ก็คือเป็น Engine Brake นะฮะช่วยได้ เป็นคำสั่งภาษาไทยละที่นี่นะครับแล้วก็ มีระบบปัดฝุ่นอัตโนมัติ ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ อันนี้สวิตช์เรา เปิดไฟกลางกันชนนะครับตัวนี้ใส่รีเลย์ไว้ด้วยนะครับป้องกันไฟย้อน นี่ครับ ไฟลุยนะฮะลุยป่า เลยฝาก็ติดวินนิดนึงหลังป้ายทะเบียนจะมีถาดไฟวินนะฮะ ตัวนี้มันใช้ไฟตัดหมอกเดิมนะมีไฟตัดหมอกด้วยนะเห็นไหมครับข้างหลัง ใช้ของเดิม LED นะครับ เปิดทะลุตัว X ออกมานะครับ เนี่ย สี powder coat นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูให้ในห้องเครื่องนะครับ อากาศร้อนมากนะฮะ ก็ใครสนใจก็มาซื้อได้นะครับ Raptor เชื่อว่าทางเพจเราเนี่ย เป็นเพจที่ ขาย Raptor มากที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็แต่ง Raptor ได้จบที่สุดในประเทศไทยนะครับ เปลี่ยนนะครับท่อนะครับ เปลี่ยนท่อเขาเรียกอะไร ท่อแทนยางนะครับเป็นอลูมิเนียมนะมี2ตำแหน่ง ด้านนี้ นะครับอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็อันนี้กันหนู3ชิ้นนะครับ กันหนูเข้าตรงกรองอากาศแล้วก็ตรง ตัวแผงจิ้งหรีดนะครับตรงปัดน้ำฝนนะฮะ อ้าวงานเปิดโคม ยังคงต้องย้ำอยู่เสมอนะครับเพราะว่างานมีหลายประเภทเนาะ เปิดโคมแบบไร้รอยนะครับนี่น้ำไม่เข้านะครับไม่มีซิลิโคน ไม่บิ่นนะครับ เพราะเรามีเครื่องอบมาตรฐานแล้วก็ กาวซิลิโคนก็ใช้ของเดิมนะครับ เป็นกาวแข็งนะครับ ไม่ใช่ซิลิโคนเหลวนะ ภายในห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ติดกล่องดันรางได้นะครับ 30,000 กว่าบาทนะ เนี่ย ก็ประมาณนี้แล้วหรอนะครับ เดี๋ยวเตรียมไปหล่อที่จันทร์มีคันหนึ่งอีกคันหนึ่ง แปลง F150 นะครับ ลูกค้าอยู่บ้านเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวรอชมนะฮะ รอคิวผ่าตัดอยู่นะครับโอเค ถ้าใครสนใจ Ford Raptor หรือ Ford รุ่นอื่นๆนะครับ ทักไลน์มาได้นะครับโทรมาได้เลยนะครับ วัตฟอร์ดนะครับ โอเคครับถ้าชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ผมต้อง เก็บรายละเอียดนิดนึงแล้วก็ รอรถสไลด์มารับนะฮะ พบกันที่จันทบุรีนะครับโอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ